Yes sir.
จอห์น PROXIE ครับ
ผมแล้วก็จริงๆยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับผมขอเสียงกับพี่กัน PROXIE หน่อยครับ
นี่วันนี้เมื่อวานไม่มีโชกุนคุณถ้า
เป็นห่วง
ไม่ หรืออยากอยากยืนรอหรือเปล่า ผมว่า
อ่ะ
อย่างน้อยเรามีโชกุนอยู่เป็นบนเวทีเนี่ย PROXIE ก็อุ่นใจ
นะฮะ ทานไปแล้วอะไรอร่อยครับวันนี้ PROXIE อร่อย แหม แหม ไหนเสิร์ฟอร่อยให้เขาหนึ่งทีเลย
คุณเอาเลยนะ เสิร์ฟ <laughs> เสิร์ฟอร่อยไปหนึ่ง
เสิร์ฟความอร่อย
วันนี้เราเสิร์ฟแน่นอนถึงจะไม่มีกันเนี่ย แต่ว่ามีคิมแน่นอนนะครับ <laughs> อะไรเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกว่าวันนี้เสรีแล้ว แต่ว่าเรายังมีตำรวจอยู่หนึ่งคนที่ยังไม่ได้พูดเลยวันนี้มีอะไรจะพูดไหม
วันนี้ วันนี้อ่ะยังไงวันนี้ยกให้วันนี้ยกให้
วันนี้วันนี้ยังให้อยู่นะครับผมอนุโลมให้เพราะคนไม่คนไม่ครบ
อ่านี่ไม่รู้ว่าเสรีหรือเปล่านะแต่ข้างหลังนี่ไฟนี่เขียวชมพูนะ
นะครับ จริงจริง
เผื่อใครไม่สังเกตเนี่ย
จริง
ฝั่งนั้นอะไรโอ้ยฝั่งนั้นมีอะไรชมพูเขียวเหลืองด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเลย วันนี้ไม่มีส้ม
วันนี้ไม่มีส้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อไม่มีส้มจริงด้วย
ต้องต้องบอกก่อนว่า
ส้มอยู่ในใจเราไง
เราเนี่ย
เฮ้ยคุณอยู่อ่ะอยู่ในใจคุณทุกคนไหมอ่ะอยู่ในใจคุณทุกคนไหม
อยู่อยู่อยู่
อ่ะถูกต้องแต่ที่เหลือ แต่ทุกคนอยู่ฟังไปกับเราใช่ไหมครับ ใช่ครับเพื่อหลายคนไม่รู้นะครับพวกเราเพิ่งเอ่อจัดคอนเสิร์ตใหญ่มาที่ Impact Arena ครับมี